สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำขนมนะ ก็วันนี้จะทำขนมก็คือ อ่าน้ำกะทิแตงไทยนะฮะ ลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยนะครับ ก็ของก็ซื้อมาแล้วนะฮะ นะฮะอันนี้คือแตงไทยนะฮะ แตงไทยอันนี้ผมลองปาดดูตรงเนื้อแล้วฮะโอเคเลย นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นลอดช่องนะลอดช่อง ลอดช่องสิงคโปร์นะฮะ แล้วก็ ใช้กะทิกล่องนะฮะ ใช้กะทิกล่องนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะอันนี้คือน้ำตาลผมใช้น้ำตาล ปี๊บมะพร้าวนะฮะใช้น้ำตาลมะพร้าว นะครับก็คือมาเคี่ยวให้ต้มให้สุกก่อนนะครับแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะเติมน้ำไปนิดหน่อย นะครับ ก็ตอนนี้กำลังตั้งให้น้ำตาลมาละลายนะครับ นะฮะ ก็นะฮะ แล้วพอพอเดือดได้ที่ปุ๊บแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปนะแล้วก็เคี่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับจะชอบกินหวานชอบกิน เค็มหรือจะชอบกินมันก็แล้วแต่เรานะฮะกะทิสองกล่องนี่พอเลย นะครับ นะฮะ ตอนนี้ผมก็ใส่กะทิลงไปแล้วนะฮะใส่กะทิลงไปแล้วนะครับ ก็จะให้ดีก็ออกเค็มๆหน่อยก็ใส่ เกลือนะฮะเกลือแกงเราเนี่ย นะครับ นะฮะ อืม โอเคเลยครับ ใช้ได้เลยนะ อันนี้ผมก็ ใส่น้ำกะทิอีกกล่องนะฮะแล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดือดนะ นะครับใส่น้ำตาลเพิ่ม นะ เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย โอเคนะฮะ เพิ่มความเค็มเข้าไปอีกนิดนึง ครับ นะ ตอนนี้ผมก็เคี่ยว น้ำกะทิโอเคแล้วนะครับ น้ำกะทิโอเคแล้วนะครับ นะฮะหวานออกหวานออกเค็มนะ แล้วก็ ลอดช่องนี้ผมก็เอา น้ำใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งนะเวลานั้นก็ใช้เดี๋ยวใช้ตัวนี้ตักนะครับ ตัวนี้ตัก นะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็ส่วนตัวแตงไทยนี้เดี๋ยวผมจะลองผ่านะครับเดี๋ยวผมจะผ่าดูไม่ต้องลองนะผ่าเลย นะครับ น้ำน้ำที่ใช้เติมไปในนี้ก็คือเป็นน้ำกรองนะเป็นน้ำกรอง อาร์ โอ นะน้ำ อาร์ โอ นะครับไม่ได้เป็นน้ำประปานะครับ ทานได้นะครับท้องไม่เสียนะครับ ดูนะครับเนื้อแตงไทยนะ หวานฉ่ำเลยนะครับ นะ หวานฉ่ำเลย นะครับ หอมด้วยนะ อันนี้ผมก็หั่นแตงไทยเสร็จแล้วนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ก็เหลือน้ำกะทินะอันนี้เก็บเอาไว้กินนิดหน่อย นะครับ